สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม ใช้คำว่ายอม อายไม่ยอมอดนะครับ กับนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ ติดตามรับชมนะครับว่าผมจะไปทำอะไรนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพที่ผมนั้นนะครับได้ทำมาตลอด ระยะเวลาที่อยู่ชลบุรีนะครับ ซึ่งได้ ทำมาหากิน ต่อยอด ด้วยสิ่งนี้มา ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ หลายๆคนคิดว่าตกงาน หางานทำนะครับ หลายคนคิดว่างานไม่เหมาะสมนะครับ ขายถ่านนะครับ ซึ่งเป็น งานที่ผมนั้นให้ความสำคัญมาตลอด ระยะเวลา 10 ปีนะครับ ที่เข้ามาอยู่ในชลบุรีนะครับ ซึ่งก็ได้ ช่วยให้เรานั้นมีอยู่มีกินได้นะครับ กำไรไม่มากนะครับถุงละ 3 บาทนะครับ แต่วันหนึงเราไม่ได้ขายแค่ 10 ถุง 20 ถุงนะครับ 500-600 ถุงขึ้นไปก็สามารถที่จะมีเงินเลี้ยงชีพได้แล้วนะครับ เพราะว่า 500-600 ถุงนั้นเราไม่ได้ขายทั้งวันนะครับ ไปแค่ 2 ชั่วโมงก็ได้แล้วนะครับ 500 ถุง ขายถ่านนั้นเป็นงานที่สามารถทำคนเดียวได้นะครับ เพราะว่าไป ขึ้นก็ขึ้นคนเดียวนะครับ เพราะว่าคนงานที่เตาถ่านเขาโยนให้แล้วนะครับ เราอยู่ท้ายรถแล้วก็โยนใส่นะครับ เรียงเป็นแถวนะครับ แล้วก็ การที่จะไปลงก็ลงคนเดียวได้เลยนะครับ มันไม่ต้องใช้คนงานอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า 400-500 ถุงนั้นสามารถทำคนเดียวได้ หรือว่าถ้าวันไหนว่างๆก็ เอาน้องๆคนงานไปช่วยนะครับ ก็ทำมาแบบนี้ตลอดมานะครับ ตอนนี้ผมก็มาส่งถ่านที่หมู่บ้านสหภาพ 5 นะครับ ถ่านนะครับ หิ้วไปส่งลูกค้าก็หิ้วไปทีละ10นะครับ เราจะจำได้ง่ายนะครับ ถ้าลง 50 แล้วก็หิ้วไป 5 ครั้งนะครับ นี้ส่งถ่านในมือดำนะครับ มือเปื้อนนะครับ แต่ว่าได้ตังค์นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าใคร สามารถทำได้นะครับ ก็ ถือว่าไม่ร่ำรวยนะครับ แต่ว่าไม่อดนะครับ เป็นที่มาของคำว่า ยอมอายไม่ยอมอดนะครับ ซึ่งเป็นคำที่ผมใช้ ได้ในทุกวันนะครับ อาชีพขายถ่านนะครับ เป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่หางานทำหรือว่ามีรถกระบะ แล้วไม่มีรายได้นะครับ ก็แนะนำได้นะครับ แต่ว่าก็อย่างว่านะครับ หลายคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ ยอม อายไม่ยอมอด หรือว่าจะยอมอด ไม่ยอมอายนะครับ เลือกเอานะครับ แต่สำหรับผมนะครับ ยอมอายนะครับ ไม่ยอมอดนะครับ ก็เลือก อาชีพนี้นะครับ ทำมา 10 กว่าปีแล้วนะครับ ก็ยังขายอยู่ปกตินะครับ ถึงแม้กำไรน้อยนะครับกำไรน้อยจริงนะครับ2 บาท 3 บาทนะครับ ต่อถุงนะครับ แต่เราไม่ได้ขายถุงเดียวนะครับ วันหนึ่งนะครับ ขาย200 300ถุงก็โอเคแล้วนะครับ แต่ละวันนะครับ ก็ไม่ได้ใช้เวลา8 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงนะครับ ขาย ชั่วโมง2 ชั่วโมงเราก็ได้แล้วนะครับ ถ้า100ถุงเนี่ย ผมไปส่งถ่านตามร้านค้านะครับ30 นาทีครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ500ถุงนะครับ เราก็ได้ตังค์แล้วนะครับ เราอยากได้เยอะเราทำเยอะอยากได้น้อยทำน้อยแต่ละวันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ อาชีพขายถ่านผมนั้นก็เป็นอาชีพทางเลือกนะครับ แต่หลักๆก็คือขายหมูย่างเกาหลีนะครับ อันนี้ก็คือเสริมนะครับ เป็นอาชีพเสริมไปนะครับ เพราะว่า ต้องการเวลาพักผ่อนด้วยนะครับ มีลูกค้าโทรมาก็ไปส่งนะครับ ก็ขอฝากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ถูกใจหรือว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มองหาอาชีพนะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อติดตามคลิป ต่อไปนะครับ ในการอัปเดตนะครับ ต่อไปด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ ขอบคุณครับ